เออกล้องมีปัญหาจริงๆนะเนี่ย ไม่รู้ป้าไปกดอะไรเขาผิด ใจค่ะ สวยงามทุกดอกค่ะ ไปถึงก็ปัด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 ตากได้เลย สวยค่ะสวยทุกดอก เวลาอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะกล้องป้าเนี่ยกดมันไม่ไปนะต้องรอ ต้องรอกี่นาทีอะตายละเดี๋ยวต้องทำกล้องใหม่ละ เมื่อกี้ก็ลืมกดกล้องค่ะเด็ดออกมากองแล้วอ้าวตายละ ไม่ได้ช็อตเด็ดเลย ดอกสวยๆ โอ้ย กล้องก็มีปัญหา นี่ค่ะ สวยๆเลยต้องเก็บค่ะมันแห้งดี นี่ สวยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหยุงมันกัดหน้าป้ากัดแล้วมันไม่ปล่อยด้วยค่ะ ยุงหรือแมงวันก็ไม่รู้หรือตัวเหลือบ ไปเลย ป้ามีจุดเด็ดตรงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ได้ กล้องป้ามีปัญหาเนี่ยได้แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวนะคะวางไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้ เละนิดหน่อยค่ะ วางไว้ก่อนนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยตัดขาที่หลัง เออนี่ค่ะ มันเยอะ มันเยอะมันเยอะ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  นี่ค่ะสวยค่ะ นี่ เดี๋ยวป้าตัดขาใส่ถุงนะคะ วันนี้น้องตีทำเสร็จเร็วไม่มีที่ใส่และเห็ดเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ ตัดเลย มีแมลงตอมหน้าตอมตา เห็ดเขาแห้งดีจังเลย อือถ้ามีออเดอร์นะคะเนี่ย เก็บมันทั้งวี่ทั้งวันเลย จุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี บอกว่าอยากดูตัดขา จัดไปค่ะ อู้งาม สวยค่ะ โอ้โห ทั้งกอเลยค่ะ แหมถ้ามันพลาดจากวันนี้ไปแล้วก็ เห็ดเสียหมดเลยเนี่ย อันนี้เขาก็เละแล้วนะคะเนี่ย ป้าก็ไม่อยากเอาเขา ไปกันเลยค่ะ เละค่ะ ตอนนี้เราก็ จะได้กลับกันแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราเดินหาไปเรื่อยๆนะคะ งามงามค่ะ เดินขึ้นทางผิดจะเดินลง ตามทางด้านไปเดินขึ้นเขา มาเจอเห็ดสวยๆค่ะ เห็ด ดอกใหญ่เวอร์ นี่ค่ะ สวย สวยคือเก้า น้องตีนั่งตัดขาเห็ดอยู่กลางทางโน่นนะมั้งคะ ป้าเจอเห็ดป้าสวยๆป้าก็เลย ตีก็เลยบอกไปเก็บก่อนป้า โอ้โหสวย ปีนี้ป้ายังไม่ทำเอ่อน้ำพริกเห็ดทอดเลย น้ำพริกเห็ดทอด ยังไม่มีเวลาทำเลยค่ะปีนี้ แม่ไม้มันจ่อตาป้าอยู่เลยนะเนี่ย โอ้สวย เนี่ยถ้ามันติดดินติดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยออกอะค่ะแต่ถ้าถ้าตากก็ออกอยู่ ถ้าเราไปต้มอย่างเงี้ยมันก็จะติดอยู่งั้นอะ มันไม่เหมือนเห็ดที่อยู่ในป่ามอส เห็ดอยู่ในป่ามอสอุ้ยเขาสะอาด แต่นี่เราไปตากเวลามันแห้งมันก็ร่วงหมดอะค่ะ ดิน ไปกันค่ะ ยังไงป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณนะคะ สำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ นี่เขาล่วงมาหาเราเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ดอกเดียวก็เก็บ สองดอกก็เก็บ กระป๋องป้า เอากระป๋องก่อนนะคะ ป้าเห็นริมนู้นอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเราไปดูกันริมนู้นกันเลย เพื่อนๆนี่เราเดินกลับมาแล้วนะคะเนี่ย โอ้โหมาเจอตรงนี้ สงสัยตรงนี้เราไม่ได้ผ่านตาผ่านทางมันนี่ค่ะเพื่อนๆ เก็บกันเลยค่ะ เก็บเลยนะคะเรา ไม่รอช้าละ กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย อุ้ยเที่ยงแล้ว ต้องรีบเก็บค่ะเดี๋ยวน้องตีต้องไปรับลูก นี่ค่ะ อือหือ โอ้โหอย่างอ้วนค่ะ อ้วนอ้วน อือหือสวยค่ะ ตรงนั้นอะสงสัยจะคน เมื่อปี ที่แล้วอะป้าเจอเขา มาเก็บสงสัยเขาไปเก็บหมดแล้วตรงหัวมุมตรงนั้นอะป้าเคยไปเก็บอยู่ มันเยอะอยู่ค่ะ ป้าก็สบายใจแล้วล่ะที่ สบายใจที่มีคนมาเก็บไป ไม่ปล่อยให้เขาทิ้งเน่า เสียดาย มีคนเก็บไปทำประโยชน์ก็โอเคอยู่ค่ะ ป้าโมโหตัวเองนะเนี่ย ป้าเหยียบเห็ดดูสิ โอ้โห วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ต้องมุดไงคะต้องมุดค่ะ อืมน้องตีโทรมา นี่ค่ะมุดมานี่อีก โอ้โห เห็ดทั้งนั้น ดอกก็สวยๆเดี๋ยวป้าตัดกองไว้นี่ก่อนนะคะ ข้างล่างบอกกับน้องตีโทรมาเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวป้าเก็บจุดนี้เดินไปหาเขา ลุกกล้องนิดนึง นี่ค่ะ โอ้เขาสวยค่ะเพื่อนๆ อยากให้ได้เห็น นี่ค่ะโอ้สวยค่ะ ตัดกันเลย นี่ค่ะ นี่ข้างทางนะคะเนี่ยเขาโดดเด่นมากเลย โอ้โห เห็นไหมคะ
ดอกใหญ่เนาะ
อืม ดอกงามงาม โอ้นี่ค่ะ ดอกมันกระเด็นค่ะ เอาโลด นี่นะคะ สวย
สามีเจ้ากลับแล้วบอก
ฮะ
สามีเจ้ากลับแล้วบอก
เฮ้ย เขาก็ต้องไปเอากรงเอากล่อง เอานู่นเอานี่อยู่
เที่ยงอยู่นะ
อ่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับกันแล้วค่ะเนี่ย ได้เห็ดเยอะมากเลยค่ะ นี่ หนึ่งถุงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกระป๋องค่ะ ป๋องใหญ่ด้วย แล้ววันนี้เราก็จะนำเห็ดไปตากนะคะ ปีนี้ป้าไม่ต้มเลยเพราะป้าไม่มีที่ฟิตค่ะ ไงน้องตีรออยู่นะคะ เราไปหาน้องตีกันเลยค่ะ ยังไงขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และทุกกำลังใจที่สนับสนุนป้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ